เมื่อวานเย็นฝนตกนะครับ ที่อื่นเขาแรงมากแต่ที่นี่ ตกไม่แรง แถมไม่เกิน5 นาทีหยุด สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาชม ทุเรียนหลังฝนตก ที่อันนี้คือมูซันคิงครับ3 ปีนะครับ3 ปี จากโทรมๆครับ ตอนนี้เริ่มโอเคแล้วครับ ยอดเริ่มเดินมาเยอะขึ้น นะครับ3 ปี มูซังคิง อีกต้นหนึ่งคือต้นใหญ่ ต้นใหญ่มีปัญหาที่ เพลี้ยไฟลงครับเพลี้ยไฟ นะครับ มูซังคิงอีกต้นหนึ่งครับ เพลี้ยลงโทรมเลยครับ ดูฮะ ตอนนี้มีปัญหาจริงๆฮะ เป็นด้ามไม้กวาด นะครับ แก้ไขยากจริง ต้นนี้คือต้นทุเรียนที่ซี่ ซื้อมาในสภาพที่เสริมขามานะครับ2 ขา ตั้งแต่เริ่มปลูกจนปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้3 ปีนะครับ ไม่น่าเชื่อ โทรมมาก ตอนนี้2 ปี ซื้อมาเป็นคู่แข่งนะครับเป็นคู่แข่ง กับงามกว่าดีกว่า นะครับ เสริมราก มันก็เตื้องขึ้นนนที่เราตัดรากออกนะตัดขาที่2อ่ะที่เสริมออกนะครับ ถึงจะเริ่มดูดีขึ้น ช่วงที่ ยังไม่ตัดออกนี่โซมากนะครับ แต่นี่ไม่รู้เป็นไรนะเป็นยอดไม้กวาดเฉยเลยนะครับ เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายครับ ก่อนช่วงนี้ก็เป็นทีแล้วก็หายไป พอใบเริ่มสมบูรณ์มาอีกแล้ว นะครับ ด้ามไม้กวาดไม่ยอดไม้กวาดอีกแล้ว ติดติดกันไม่เป็นนะครับติดติดกันไม่เป็นดู ซื้อที่มาเป็นคู่แข่งนะครับ ปัญหาไม่เหมือนต้นนี้ดูต้นนี้ ปัญหาเยอะจริงๆต้นนี้ฮะ เป็นที่กิ่งพันธุ์หรือเปล่า นะ ปลูกห่างกันไม่ประมาณเมตรหนึ่งฮะไม่ถึงเมตรด้วยซ้ำไป ประมาณ90 เซน ช่วงนี้เพลี้ยไฟลงเยอะมากนะครับ เพลี้ยไฟอาละวาดเยอะเลย ส้มเช้งครับ ส้มเช้ง มีอยู่6 ลูกครับ สวยงาม อยู่ในซุ้มนั่นลูกหนึ่ง ฝนตกมาก็ชื้นนะครับ กบชายน้ำครับ เริ่มดีครับกบชายน้ำ น่าจะได้1 ปีแล้ว แต่กิ่งมาเล็กนิดนึงเยอะเล็กมาก กบชายน้ำ จากบูรพาพันไม้นะครับ ท้องฟ้ายังครึ้มอยู่ ท้องฟ้ายังครึ้มอยู่ หลงลับแลต้นนี้มีปัญหาครับ น่าจะเพลี้ยไฟลงครับดูว่า ยอด เล็กหงิกนะครับ ดูแลยากจริงๆ ส้มสายน้ำผึ้งครับ2 ปีได้แค่นี้ครับ สายน้ำผึ้ง นวลทองจันทร์ครับ นวลทองจันทร์ จากลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ ดูแล้วยังไม่ work ครับ ยอดอั้นๆครับรากยังไม่เดินฮะ นี่ฮะ หมอนทอง ดูฮะ ยอดไม้กวาดอีกแล้วฮะ ใบเหี่ยว อาการน่าเป็นห่วงนะครับ ดูฮะ เพลี้ยไฟลง กับ แมลงตัวดำเล็กๆนะครับตัวดำปีกแข็งเล็กๆลง อาการน่าเป็นห่วง ยาวลิ้นจี่ก็เป็นครับ ตอนนี้เป็นกันทั่วหน้าครับ เป็นทั่วหน้าเลย ยอดไม้กวาด ดูว่า ใบก็ แต่ใบอ่อนมาก็ไม่สมบูรณ์ เป็นอะไรหนอ ต้นนี้ หมอนทองต้นนี้ไม่มีปัญหา โตแล้วไม่มีปัญหา มีปัญหาที่ต้นที่ยังไม่โตนะครับ2 ปี2 ปีเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ นี่ก็2 ปี นะครับ โอเคครับ พาชม พาบน นะครับ ทุเรียนเพลี้ยไฟลง แต่ใบอ่อนมาก็ไม่สมบูรณ์ไม่ค่อยสวยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ